อ้าวถ้าพี่ได้กบ
กบครับ
คือวางสั่นเนาะหั่นนี่
ปาดพี่น้องเบิ่งนะ
มันลอยขึ้นมาครับพี่น้อง
โอ
โอ้้ตกชิงหลิวได้กบผมเกิดมา
ตกปลาได้ครบทีเดียวนี่
แล้ว
โดนอยู่แต่ว่าจะพดเป็นแบบไหนอยู่ในบัดนี้
โอ้ มานี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันกินเบ็ดใจกันเนาะมาถิ่มไหมละ
โอ้มันเนาะลุงเนาะ
ปลานิ่นปลานิ่น
ปานนี้นี่ข้างดำ
ครับนี่มันทั้งดับ
ข้างดำข้างดำ
บ่เห็น เหงาทั้งไม้ขึ้นกัน
มานี่แล้วพี่น้อง โอ้เพิ่นหมานดีขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
ต้อง
มันธรรมดาเด้มื้อนี้เลี้ยงเจ้าแล้วบ่คือหมานดีแท้
บ่ว่าวันเด้
บ่เลี้ยงแต่บ้านพุ่น
แม่นขอเพิ่นแล้ววันว่ามามื้อใดก็อย่าขาดแรง้ขาดง่าย
โอ หมานของเพิ่นอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ยมันธรรมดาเด้มืออาชีพเนาะ
เสียกตัวนี้มันสั่นเสียกของกวนประจำอยู่น้ำอาดนี่ประกาศไป
มืออาชีพ กันตกลงกัน
เขาจะถิ่มลงมันแต่มันมีตา
มื้อใดบ่ได้ถือว่าขี้ลายแห้งเนาะ
ก็ ไล่กับแม่น ตาบ่กินเงี้ยนะว่าบ่ได้
มื้อนี้ใส่เสื้อแดงบ่คือจังมัน
มันแม่นบ่
<laughs>
เออเสียทีเดียวนี่
เป็นน้ำเสือบ่เป็นน้ำเสือคือกันเด้
เป็นใส่เสียแดงมันดูได้ว่าซั่น
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ
นั่นได้หยังครับท่านนั่น
อ้าว ถ้าพี่ได้กบ
กบครับ
คือวางสั่นเนาะหั่นนี่
<laughs> ปาดพี่น้องเบิ่งนะ
มันลอยขึ้นมาครับพี่น้อง
โอ
โอ้้ตกชิงหลิวได้กบผมเกิดมา
ตกปลาได้ครบทีเดียวนี่ตายแม่บักไง
กำลังพ่อพี่น้องเอ้ยตกชิงหลิวได้กบ เฮ้ยหันมาเนี่ย
นี่เนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง
ให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆให้พี่น้องเบิ่งคักๆ
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคักๆเบิ่ง
เซเว่นออกมายังเว้นเนาะครับ
ตกชิงหลิวได้กบพี่น้องโอ้ เกิดมากำลังเคยเห็น
มาดูตัวลุงก็ได้ดูตัวตะกี้
เกิด
ตกปลาได้กบ
ตกปลาได้กบ
มันออกมาจังไดบุ
เกิดมาในชีวิตกำลังเห็น
ผมงามแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยจังไดบ่ได้ดอกเจ้าตัวเขาไปทั่ว
เอา
โอ้ยงามเนาะ
มันจะเสียง
อันนี้กบเถิกนี่
มายามใดก็บ่เห็นว่าบ่ได้บ่ได้
นี่กบเถิกมันสิเป็นแนวนี้
พี่เลย บักไงบ่
ได้
เนี่ยกบเถิก
เบิ่งดูป่าเจ้ามีตาบ่
กบเถิกสิเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง
มันอยากบอดไงตัว
กบแม่ในข้างสีไล่
บดเดี๋ยวนี้เสียเมียนี่มันเปียงผลเครื่องรั้วพุ่นน่ะ
นี่กบเถิกครับนี่ กบเถิก
พุ่นน่ะดิ
เอบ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 เลย
โซ่เลยมื้อนี้
ว้ายระวังตะคอใหญ่อีกพุ่นน่ะ
เอบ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 
ธรรมดาที่เป็นมือมัน
อ๋อ มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
ไปครับ
ไปฟ้าปลด
อ๋อ
เอาเบิ่งตัว
ลุงมาแล้วครับอันนี้พี่น้อง
ฟันแล้วบักไงเลยไปนิ่นเพื่อเครื่องรั้ว จับเอา
เงี้ยยังไงลุง
แง่ใส่แง่ดิน
เงี้ยใส่ ปาด
เหมือนว่ามันดึงหลุด3 เทีย4 เทียนะมันนี่มันจอบเอามัน
ของแท้เลยบัดนี้
หนามเลย เครื่องรั่วเลยเนาะ
ตัวนั้นดึงแล้วบ่ลุง
ฮะ
ตัวนั้นดึงแล้วบ่
ตัวนั้นก็หัวซักลงอยู่แล้วนั่นว่างหัน
เอ้ยลุงมาแล้วพี่น้องตัวงามขนาดเลย
ข้าถ่ายคลิปอยู่ นี่ละเมื่อวานหนึ่งหลุด3ตัวมาเดี๋ยวปลดจักบาทกัน
ไปปลด
ไปเบิ่งกัน
เดี๋ยว
งามอยู่พี่น้องประเด็นใหญ่อ้วนดี
โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่นะ
พอได้กินอยู่พี่น้อง
ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย
ปากมันจะสีกตายอยู่นั่น โอ้กำ
โอ้
บักไงเลย หนึ่งหนึ่งมือเศร้าสิหนึ่ง
โอ้ได้หนึ่งเลยเนาะ
เออหนึ่งใช้ผักอ๋อ โอ้แห้ง ไงมันตัวน้อยไหมแต่มันเจ้าอยู่บ้านเฮาเนี่ย เนาะ สองคนพ่อเมียเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
กับลูกคนหนึ่งพอดี หนึ่ง
เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ
หนึ่งใส่ผักใส่เกี๊ยว เหี้ย
ถ้าเบิ่งลุงเราสิดึงจักไดพี่น้องมันเราว่าเราดึงเนี่ยดึงไหมมันลุง ไม่ดึงเลยแมันบ่
มันลากอยู่ นั่นๆมันตอดอยู่มัน
บ่อนอยู่พี่น้อง
ตอดอยู่มันต้องลาก อันหนึ่งก็ยามันหลุดนะเพราะว่ามันหลุดมาสองตัวแล้วแบบไงเลยไงเหี้ยตัวละเครื่องโลแบบนั้นน่ะ
เอา
เนี่ยไฟจอดอยู่เนี่ย
รอเบิ่งพี่น้องรอเบิ่ง สิแม่นคือเพิ่นว่าบ่
ไฟจอดอยู่เนี่ยวนอยู่เนี่ย
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่าไฟจะจวดอยู่เพิ่นว่า
แล้วว่าหลอนเงี้ยไปสามที่เงี้ยแล้ว เนี่ยเห็นมันไฟอยู่เนี่ย
รอพี่น้องรอ โอ้มาแล้วตัวนี้
นานแล้วสามสี่แล้ว โมนี่แล้วแม่จังสี่แล้วแม่พ่อได้หนึ่ง
ตัวนี้ตัวงามอยู่เนาะ
เออเหยียบหนึ่งดีแท้ๆนี่เนี่ย
โอ้3
สามตัวโลเลยเนาะ
ตัวโลแล้วซ้ำนี่
สามตัวโลเลยใช่ไหม
ซ้ำนี่แล้วกำลังกินเลย
เออไฟจอดอยู่ตอนนั้นโดนไหม
กำลังกินเลย
คนเขาเบิดเงี้ยเขาบ่ได้หน่อยแล้ว
กำลังกินเลยแหละซ้ำนี่ลุง
เออไปสภาพมันกินเงี้ยฟ้าปด
โอ้ย
เอ
มาแต่สิบ่ได้เนาะ
อสามสี่เงี้ยแล้วจังมาจมอยู่นั่นน่ะเห็นแมมกินเงี้ยยากจังซี่
นี่ครับพี่น้องมานแล้วเพิ่นว่า
ได้แน่ละพี่น้องระวังงานพงเสตาย
โอ้ หลายเติบแล้วพี่น้องนี่
หลายแล้วได้หลายแน่แล้ว
หมูเหลียวแรงอยู่
ก็เอียบหนึ่งที่เห็นแล้ว
เกือบหนึ่งอยู่นี่
ต้มส้มก็ได้แกงก็ได้ด้วยนะ
เหลียวแรงอยู่พี่น้อง นี่แต่การหากินครับของคนอีสาน มือใดมือบ่แต่กันได้ลงมือเนี่ยบ่ค่อยพลาดดอกเพิ่นว่า
พอได้กินพี่น้อง
<laughs> พอได้กินอยู่
เขาจะมาได้แล้ว บ่ได้หน่อยก็ได้บ่ได้หลายก็ได้ดอก
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วลุงเฮ็ดอีกแล้ว
ปลา ปลา มึงวางไว้หั่นละมันถ้าจะพันเลี้ยงวางลงรถ
โอ้ยอ้วน
จะไปตีมันจะไปตีมันกินไปเลยเออ
อ้วนอ้วนอ้วนตับเลยพี่น้องอ้วนตับเลย
มีแต่ไข่วะ ไข่หลายค่ะไข่คั่วออก
อ้วนอยู่พี่น้องอ้วนแห้ง
จะได้ไปเอียบไว้ตากแดด
เฮ็ดจะได้กินเนี่ย
ตากแดดส่งเมียบ้าน
เอือบบ่ ตากแดดสมือบ้าน
เออ
คือว่าซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ตากแดดส่งเมียบ้านเป็นคนกินมาท่านไง้
โอ
มันได้หลายเนาะ ให้ตัวบ่เห็ดปลาแดกเป็นปลาแดกเป็นนี่
เหงื่อยังลุง
นี่ละเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเนี่ยนะครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยว
นี่แหละครับพี่น้องวิธีอีสานบ้านเฮา
หาอยู่หากินมาเมื่อใดก็ได้พอได้อยู่ได้อยากอยู่
หาอยู่หากิน พอได้อยากได้กินเนาะ
พอได้อยากได้กินไปเอียบไปแต่หนึ่งแน่ตากแดดไปทอดกินแน่ผู้เดียว
บ่ต้องซีเรียสอิหยังพี่น้อง หากินก็พอได้กินเพิ่นว่า
ตำเจียวตำมันกินเอาผู้เดียว
นี่ละไม้นี่ครับฝนตกน้ำใส่ปลาก็เลยเห่าฝนตกใส่ปลาเห่า
ว่ามันไปสดๆนี้บ่เอามันไปซื้อเด้ มันแล่นมันไปมันว่าคือกันสิเป็นไงอยู่หั่น โอ้ยไปโอ้ยมาโอ้ยใส่ก็คนแล่นออกแล่นเข้ามา
รุ่นต่อไปครับพี่น้อง
ครับแนวแรงครับหลายแล้ว
ต้องลุงมาพี่น้อง
เอามาไม่อันบ่ติด ว่าออกแม่ว่าออกแม่แม่มันเห็นไงนั่นน่ะ
เอา โอ้โหโอ้หลุดอีกแล้ว
โอ้ยบ่ดุกพอยังเอาปลาบ่ได้อีกอยู่ ผู้นึงละวนเบิ่งอยู่โอ้ย บ่มากินอีกดอกกันนึงสิแล้วอ่ะ
วน วนในเที่ยงไอ้ปู <laughs> ตรวจวิ่ง
บ่บ่เกี่ยวกันอย่าไปโทษ
มันแล้วได้ปลายังไงลุงเนี่ย
แม่งเอ้ย
ก็อย่าสูบยุ่งน้องว่าทำไดปลานิ่นข้างดำครับอ้วนนี่ดี
ปลาข้างดำบ่
ไม่ตะไคร่เนี่ย
โอ้อ้วนตับเลยพี่น้อง
โอ้ปลายังบ่
อ้วนครับวะไม่ตะไคร่ได้สามแล้วสามสี่แล้ว
สามตัวแล้วบ่
ไงที่ว่านี่ปลายังบ่
ปลาดุกก็เห็นเด่นด้วย ก็อันเชฟอัพไปปลาดุกพี่น้องเอ้ยปลาดุกไงเลี้ยงว่ามากินอีกดอกวันเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนหมากเบียดบ่วะ
มาต้องเปลี่ยนดอกจะดูเบ็ดมันเป็นไงจะดูมันเนี่ยเอาเบ็ด ดึงเงี้ยวทั้งหมดด้วย ดึงเงี้ยวทั้งหมดเอาเบ็ดมาเบิ่งด้วยน่ะ
นี่มันน้อยๆนึงนี่
เบ็ดโปให้แล้วปล่อยมาด้วยเนี่ย เสียกันไม่ปล่อยมาด้วยเฮ็ดเนี่ย
เอา
เอาเสียบเนี่ยหรอกเสียเวลา
เดี๋ยวกูเฮ็ดให้อยู่แล้วน่ะ
พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เพื่อหอนไม่บ่
ปลาดุกตัวงามตัววะ เบิ่งเบิ่ง โอ้ยอย่า เหลืองหุยเลยไหม มันหาวเด้หาวน้ำ ตัวกำลังพบปนเลยนี่
โดนแล้วครับโดนแล้ว
โดนแล้ว ปลาดุกตัวสวยๆเลย
ผลแซ่บ
โอ้ปนเสียบๆเลยรุ่นนี้พี่น้อง
เขาเลิกด้วยเนาะ
กินลึกเติบอยู่นี่ ปลาดุกบ่ตายง่ายดอกอย่ามันกลืนลึกโอ้มันถือโดนแล้วนี่
ถึงโดนแล้ว
ก็ถือโดนแล้วลงกระเพาะเลยเลยเพิ่นนี่
บ่เห็นมันดึงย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 ึงอยู่นะ
โอ้
โอ้หมาเบ็ดน้อยๆเลยนี่
กลืนลงกระเพาะเลยแล้ว
เรียบร้อยแล้วที่บ่มี
บ่มีครีมใช่ไหม
ตัวใหญ่อยู่นี่
เอาละครับพานาเทศแล้ว
หนึ่งแต้ม
ไปยัง
ข้างดำครับ
โอ้บักใหญ่เลยวะ
เอาอีกแล้วทางนี้เอาเนี่ย
ดึงอีกแล้วพี่น้องดึงอีกแล้ว โอ้เหยื่อขี่กระเดือน มันมาไปกลมเลยเลยนี่ โอ้ยตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาปลดปลดปลด
ปลดก่อนปลดก่อนพี่น้องเอาเดี๋ยวหลังนี่ติดแล้วบ่นี่ไอ้ปูเบิ่งให้นำนี่ ยัง ติดแล้วบ่
หลังนี่กำลังดึงครับ
โอ้ปลาหาวน้ำนี่
มันถือได้บ่
ถือแล้วไอ้ปู
เดี๋ยวสิลองยกหลังนี่เบิ่ง พี่น้อง โอ้ย
ติด
ติดไหมบ่
เออไปก็หนึ่ง โอ้ยสัตว์
นี่ละ
เอาเลย
เดี๋ยว มันหัวสั้นกันอยู่นะนึง
มันหลากอะไรล่ะ
กูดึงรุดมากันจังสี่ละเสียกูรถเดี๋ยวมันเข้าป้าไม่
ไปแล้ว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 
เดี๋ยวมันเข้าป้าไม่กันเดี๋ยวเอา
มาแล้วโอ้โห
นั่นน่ะเห็นบ้านตัวใหญ่แล้วกูจะว่าเด้อ
ยกโซ่พี่น้องเนาะบักข้างดำบักใหญ่เลยนี่
ของกูใหญ่
พี่น้อง
เบ็ดมันครับพี่น้องเบ็ดมัน
กว่านี้น้อยหนึ่งหลุดมาหันเลย
เบ็ดหมานเพิ่น
นี่ไหมอาจ ตัวหลุดกูใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งแต่ว่าตัวอยู่ในคู่สำคัญนี่แหละ
นี่พี่น้อง
แต่ว่าป่ามันอยู่ซองนี่มันถือกิน
เสีย บาททำแล้วเสียบาทเฮ็ดแล้ว เนื้อยังล่ะนี่
ใส่เดือนครับ
ใส่เดือนเนาะ
บ้าน
ลุงนี่จักแต้มนะลุงนี่
สองแต้มนะหลุดเมื่อแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งอยู่ในนี่นะสำคัญนะ
สำคัญนี่บ่โอ้กำลังงามกำลังใส่ทอดด้วยนี่
ก็ได้มาจากหมองเดียวกันนั่นแหละ
เอาเก็บ
เอา
ไป
ได้มาจากหมองเดียวกันแหละมันกำลังกินเงี้ยเพราะมันหนูจักว่ามันเคยกินเงี้ยนี่เสมอนะมันหนูจักทางแล้วนะ
เอา
เก็บ
สูตรเงี้ยลงไปหล่นได้หล่นเนี่ย
โอ้มานเบ็ดมานเนาะมันนี่เนาะ
เบ็ดผู้ใดบ่
เบ็ดหักพี่น้อง
เสพอาร์ตเป็นบ่
เสียบาท
เหยียบเงี้ยลงไปหล่นนั่นสำคัญเลยอยู่ในนี่ครับ
อาด อันนี้ก็ปลาหมอสีบ่ลุงนี่
ไม่ยำลุง ปลาหมอสีปลาหมอสี
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เพราะได้ตากแดดทอดเยอะ
ปลาหมอสีเนาะ คือบ่ปล่อยมันคือจะได้กินบ่
ปล่อยจังได้แห่งได้ยาก แต่มานั่ง4 โมงมันก็ได้สองตัวเด้อ จังโมงเลยเพิ่น2 ชั่วโมงเลย
โอ้พี่น้องนี่ปลาหมอสีก็มีครับพี่น้อง กินขี้กระเดือนเสยมื้อนี้
ได้สองตัวแล้ว
ก็ถือรอบมาตัวนึงเด้ หุ่น
เมื่อหันก็ได้ตึกรอบเด้
ถือรอบแล้วถือรอบ
ผมลงมาไหมมันจะคำ
อยู่ในบ่อ
ลิ้นมาไหม บอกแรกกูลิ้นอยู่ดิบอกสองสุดท้ายอยู่
เอาเก็บมันแล้ว
เอา
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
พอได้ตากแดดทอดอยู่พี่น้องคนหางสั้นที่มันถึงเบ็ด
หลายตัวแล้วล่ะมื้อนี้ก็ได้
หลายตัวเลยมาใส่น้ำเด้อ
เนี่ยอะไรแล้ว
<laughs> มื้อนี้เสวาดมาก็ได้แก้อยู่เนาะจะบอก เอาท่าอยู่ซั่น ก็ใส่เส้นไปนำ
แก้เสร็จแก้เมียแก้ลาพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องมาเล่นน้ำลุงครับ
ก็บ่อยากกันให้พี่น้องเห็นปานใดดอก เมียก็เห็นน้ำแม่อยู่บ้าน ไปแดกแล้วเอาไปกินเหล้าอีกแล้วพะนะเขาว่า
ไปครับติดตาม ต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งป๊อดใหญ่เถอะวะ
ไม่ยามลุงคือเก่าแล้ววะเต้
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เงี้ยยังไงลุงนี่
นี่เดือน
เงี้ยเดียนเงี้ยใส่เงี้ยดินมาเนี่ย
เอ้ยปนเอี่ยมเลยรุ่นนี้ไหม
โอ้สามีสองน้องพี่น้องเอ้ย
ประธานใหญ่มาจากบ้านครับพี่น้อง
เนี่ยตัวนึง เนี่ยตัวนึงอยู่เนี่ย
สามีเปลี่ยนหน่อย
ได้ปนปลาเข็งแล้วมื้อนี้
ตัวเดียวพ้นอิ่มแล้วปู
โอ้บัดสิได้บ่ยากเด้พี่น้องมันขอเพิ่นอยู่ นี่ครับไม้ลองทางนี่ล่ะปลาปง ลองทางครับ มันของเพิ่นอยู่สั่น
คนน่ะยอดปองบอกคนงงได้มั้ย
ยอดปงกำลังงามเลยพี่น้องพุ่น
น่ะจะไปเก็บยอดปองมาลวกจะปนปลาเข็ง
โอ้พ่อใหญ่สินได้กินปน ปลาเข็งแล้วมื้อนี้เอา
บ่ตายง่ายดอกวะเนี่ย
เก็บ
ได้กินปนปลาเข็งอะบ่ตายง่าย
ปลดเป็นปลดได้บ่ล่ะ นี่พี่น้องของแท้ครับ
ไอ้ของแท้บ่ได้ยังไง เอาพี่น้อง
เสี้ยนแท้ๆปลดปลาเข็งมาได้จะว่างได้เหรอ
เรื่องเบ็ดกันขาดนะ
เสี้ยนใหญ่เนาะ
โยกกันทั้งเครื่องเลยจับเงามันโยกกันทั้งเครื่องกันเนี่ย
นี่วิธีปลดปลา
เล็กสีขวดมาเนี่ย
ปลดปลาเข็งใหญ่เพิ่นว่า เอา
เอามาพี่เอาพี่
โอเคครับพี่น้องมันหมานของเพิ่นแล้วล่ะ